ไปคิด
เฮ้ยยกได้
เฮ้ยสวยสวยสวยยิงตัดกลางกันหลัง
เฮ้ย ต้องวิ
มาเดี๋ยว
หนึ่งวิ
หายากหายากหายาก
ยกได้
โอ้ยขึ้นไม่ได้
เอ๊ะเลยเดี๋ยวมันเยอะนะ
ไม่หวะตีไม่มีโอ้โหเจ็บ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวไปข้าง เดี๋ยว เคนแล้วตอนนี้เคนแล้ว
ถูกโจมตี
อ้าวระวังนะระวังนะจุยระวังนะ โอ้โหโอ้โอ้โอ้เหยียบพื้นเหยียบพื้น อ้าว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 เอาตี ไม่ตายเหรอไม่เถื่อเออมาเมกูโอ้ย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 
สวยสวย
เอามันเอามันเอ้ย
ศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยหายาก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปคลิปแป๊บ
มีหลังเลยมีหลังเลย
ฟิลิปปินส์เปิดแมปนึงก็จากไป
ยกได้
เฮ้ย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  มันเจ็บมากโอ้มันเจ็บมาก มันเสียตีแล้วนะ มาลุมลุมลุมเอายุ่ยยุ่ย ทำไมตีอ่ะ โอ้โหทุกตันสักคนสักอยู่นึง
สวย
ตายตายน้องเจอพี่เข้าไป
โอเมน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 ลงมาโอเมนลงมา
นักแม่นปืนนักหนึ่งโอเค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 
ultimate ยังไม่พร้อม
มันพลิกครั้ง
โอเคโอเคโอเค จะไปเอาไอ้นั่น ตาย
แดง
ตีโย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 
ดีวิ
โอ้โหเอานี่ใช่ไหมเนี่ย
เซวิเซวิ
26 ปีอ่ะ
น้ำ ตกได้
เฮ้ยเนี่ย ป้าบป้าบ
สวย
เดี๋ยวพวกพี่บุกรูเข้าไปโอเคนะไปนู่นแหละไปที่บ้าน เออ บ้านเลยชีวิต แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เม็ดบูดามูดามูดา
ใจเย็น
ตัวเล็ดเกมเว้ยตัวเล็ดเกมเล็ดเกมตัวมันโกงอยู่นะ
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวว่าเพื่อนครับ
อย่าว่าเพื่อน เฮ้ย
<laughs> อืม
ไปมาแล้วมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้เปิดอันติเล่นเลย เทียทีมครับเราอย่าไปหัวเสียแล้วเอาลิ้นฟันเลย
Someone throw me a rolling
เดือมัน ตำรวจจังไว้บ่าวนี้ โอ้ย
An ally
ไม่มีตีไม่มีตี โอ้โห เกินอันนี้ก็ดิ
มีหลังมีหลัง
อัติยับ โอ้ยอยู่เรื่องมันเร่งเราเป็นพิเศษตอนนี้ก่อนนะ
อันตี19วิ เฮ้ยคือเดินก็ตาย
รับนะรับนะรับนะ
ultimate ยังไม่
เดี๋ยวโลดสกิลอันตีอย่างหน้าน่ะสิปีเลย
โอ้ย
ไปเล่นบนนะ บนนะ เอ้า ออฟจริงบ้าน เฮ้ยจะลงมาทำไมเย่ๆโอ้เย่แล้ว ออฟอย่าสิงบ้านดิตัวทำเล่นนะ
เอาระวังกูเป็น
I'll grind you into dust.
ดันคลิปก่อนคลิปเอง คลิปมาอีกเว็บนึงไงล่ะตัวละแค่คลิปจ่า ง่ายดี เคคลิปเคคลิป
เฮ้ยยกได้
เฮ้ยสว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 ย เอาอีนี่ก่อนก็ได้ สวยดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่บ้องไฟพญานาคดีอยู่ บ้องไฟพญานาค
สวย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  15วิ15 วิมีอันติ
เจ็บเจ็บเจ็บมากมันเจ็บมากเอ้ยเพื่อนเข้าไปแล้วเพื่อนเข้าไปได้ เอ้ยคลิปมอด
Yes, I am the big green giant.
เอ้ยคลิปมอด อะไรตะคลิปตะคลิป
โอเมน
Ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้ยทุก
จริงมาแล้วได้เลย อะ
มีหลังนะอันตี10วิ
ที่ ถึงสัตว์กลางกันล่ะมาแล้ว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 
เฮ้ย 2วิ
มาแล้วมาแล้วหายากหายากหายาก
1วิ ยกได้
สวยพุ่งมาแล้ว ปบปบปุ้ม
เออ
เอาได้ดาบแดงแล้วไงจะได้เนี่ยล้าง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 สวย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  สวยครับสวยครับผมดูอยู่ผมดูอยู่ เอ้ยต้องดึงต้องดึง
มีหลังมีหลัง
โอ้ยเออสวยสวยสวยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิโอ้ยเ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 กาะเกาะเกาะอลิสเกาะอลิสทำไมใช้มันจะไปด่าอลิสอลิสอลิสมีประโยชน์
สวยสวย 1วิ1วิมีอันตี
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ล้างล้าง เฮ้ย โอ้ เลือดน้อยเกินแบบนั้นเลย
เอา
Enemy double kill. Double kill.
เย็ด
โอ้ย
แค่ไปว่ามันนะ
ลินนิดไปด่ามัน ลินนิดไปด่ามันทำไมอ่ะมันถึงแม้มันจะตัวแปลกๆไปบ้างแต่มันก็ช่วยนะเมื่อกี้เราเกือบตาย
โอ้ยเหี้ย
ก็อลิสไงมีเนี่ย
กูลัน เบื่ออันตีแป๊บเดียว
ปฏิทักษ์ปฏิทักษ์
อย่ากูเสียอันตีไปเลยวะ10 วิ
Skill Ultimate ยังไม่พร้อม
มากกว่าอีกกว่าอีก
โอ้ยตกตันอีกครั้ง โอ้ตก
ไม่มีรางไม่มีราง
เลย โอ้ยจบเลยอ่ะมันจะตายอัน สวยเนี่ย พอก่อนไหมมันได้ดักด้วยอ่ะเผื่อตายมันเลยอ่ะโอ้
ไม่อยากจะเชื่อ
สถานการณ์เรายำเยมากเลยตอนนี้ออฟเราก็ไม่ทำเด่นเลย เป็นถึงมูลาด
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อาวี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กลางกลางอะไร
สิบวิ
Someone throw me a
เอาสตันแล้วเหรอ
มีหลังนะ
อยู่อีก ตาย
Has been defeated.
ตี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  ยิงโอ้โหมันจะตายแล้วแต่ถอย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 สกัดลิงเราเลยแล้วลิงเราเป็นพิเศษ ยิงโป้ง ได้ไหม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  บุ้มไม่ตาย
กระเพง
สวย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  รอดไปรอดไปก็สวย
โอ้ยมิง
ปิ้วไม่ตายไอ้เหี้ยไม่ตาย ผม อย่าออกไม่ทำเล่นเลยอ่ะมันเล่นยากนะถ้าเราไปทำแยกไปทำมันนี่ก็เสี่ยงตายเลย ออฟมันหนีได้มูลาดอ่ะตัวมันหนีได้ ทุกครั้ง
หยอก
เออเดี๋ยวเรายังเราก็
อ๋อคุณลืมเหมือนทุกครั้งเลย
ก็คือยังไงเราก็ยิง
ถอย ถอย
มูหลานทำเล่นหน่อยครับส่งพิมพ์มาดิ
โจมตี กิลเดอร์ ถอยก่อน
Someone
Your tower has been destroyed.
ขี้เกียจพิมพ์อ่ะเป็นโจ๊กเกอร์เลยสังคมชอบประณาม จะเอากระจายเลย
Your team has destroyed a tower.
มูหลานไม่เข้ายูเดอร์เลยอ่ะ
เคลียร์เลนก่อน
เฮ้ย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 
โจมตี ฮายาเตะ
กำลังไปคือมันเนี่ยไปเคลียร์คลิปกลางก่อนนะไปช่วยกลางเลยก็ได้ไป
เนาะ
กลางกำลังจะลงเงินอ่ะไปช่วยแล้ว
An enemy has been defeated.
สวย
เย้มีเราโน่หนึ่ง
skill ultimate ระวัง Dark Slayer ให้
กำลังมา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 
skill ultimate
เฮ้ยยก
พร้อม
อุ้ยสวยมาก ตีหยัดโอเมน โอเมนครั้งเราเลยล่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอีกครั้งกันเลยอีกครั้งกันเลยโอ้ยหลัง
ไม่มีไม่มี
รอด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 ตาย
เอาตายหมด
เราตายเลย
เกือบได้
เย้
พิมพ์
จริงเหรอ
เกือบได้
เฮ้ย โอเค จบ
เออ
Nice assisting.
อ๋อ
ใจ
เอ้ย
ครับ น้อง
อื
สุดหล่อ
ม
ถึงขั้นเลยดูถูกกูอันนี้บอก
เออ
ไอ้น้องเออไหม
โอ้อลิสมันเล่นทีมกับมันโกงนะทีมกลาง
สิ่งที่เอามาทำไม
<laughs> เฮ้ยไม่ เราดีแล้วไงเราดีแล้ว
เฮ้ยโอเคเราไม่ควรด่ากัน
ใช่
โอเค
แล้วเกิดลังไม่ค่อยว่ากัน <laughs> เอ้ยนิดยาเกลียดจังกับนิด
ไอ้น้อง
เอ้ย โอเวอร์โหลด20 ดาวเล
โอ้ยติดที่สองเลยได้ไง
ย เอ้ยที่สามเล
ไอ้น้อง
ย อืม
ได้ที่สามเลย
รูมที่จริงใจเอ้ยกดไลค์เลย กดไม่ทัน กดไลค์เลย
หล่อเลยคลิปนี้หล่อเลย
อันนี้เล่นดีนะเอาไปเลยหนึ่งไลค์
จริงไหลเลยเอาเราไลค์ด้วย
อื ม
ไลค์กันเอง
อืม